เวลาจะหาพจน์ ที่เท่าไหร่ก็ตามของลำดับเรขาคณิตนะครับ ก็น่าจะทราบพจน์ทั่วไปก่อนนะครับ มาดูพจน์ทั่วไป ก่อน an เท่ากับ a หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งครับ ก็แทนเข้าไปนะครับ a หนึ่งแทนด้วยพจน์ที่หนึ่งนะครับ ก็มีค่าเป็นหนึ่ง r r r หาได้จากเอาตัวหลังมาหารตัวหน้านะครับสอง r เท่ากับสองหารด้วยหนึ่ง เท่ากับสอง จะเอาคู่ไหนก็ได้นะครับได้สอง สอง เราต้องการหาพจน์ที่แปดก็คือ a แปด ครับเพราะฉะนั้น n ก็เป็นแปด แปดลบหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งคูณตัวนี้คูณสองยกกำลังก็จะได้ตัวเดิมนะครับก็ไม่ต้องเขียนหนึ่งก็จะได้สองยกกำลังเจ็ด ครับ สองยกกำลังเจ็ด เอ่อเท่าไหร่นะ สองกำลังห้าได้ สามสิบสอง สามสิบสองคูณสี่ สองกำลังห้า คูณสองกำลังสองสองกำลังเจ็ดนะครับสองกำลังห้าได้สามสิบสอง คูณสี่ ได้ แปดร้อยยี่สิบแปด ร้อยยี่สิบแปดเพราะฉะนั้นพจน์ที่แปดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ง่ายๆแค่นี้เองครับ โอเคสวัสดีครับ